อ้าว สวัสดีค่ะ ปีนี้วงการวิทยุก็คงคึกคักกันมากขึ้นนะคะเพื่อต้อนรับกับเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังความเห็นของคนที่ฟังวิทยุกันนะคะว่า หากพูดถึงวิทยุกับดิจิทัลแล้วเขานึกถึงอะไรกันค่ะ
ก็อยากคุยกับดีเจแบบเห็นหน้าค่ะ
ก็อยากฟังวิทยุแบบมีอินเทอร์เน็ตแล้วก็เห็นหน้านะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพามาสำรวจห้องส่งวิทยุกันจริงๆเลยดีกว่านะคะ ที่นี่ก็มีอยู่ด้วยกันหลายสถานีนะคะ แต่ว่าได้ยินว่าสำหรับ FM 100.5 ห้องนี้ค่ะ เขากำลังมีการทดลองออกอากาศในระบบดิจิตอลนะคะ รูปแบบดิจิตอลเป็นอย่างไรนั้นตามมาดูค่ะ พามาชมห้องส่งวิทยุที่ FM 100.5 กันนะคะ เพราะว่าที่นี่จะมีอุปกรณ์พิเศษนะคะ รวมถึงกำลังมีการทดลองออกอากาศในรูปแบบดิจิตอลด้วยค่ะ เราก็จะสามารถเห็นภาพ แล้วก็เห็นข้อความต่างๆนะคะ ซึ่งทางผู้จัดกำลังจัดรายการอยู่ แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถชมได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ของอสมทค่ะ บนหน้าจอของรายการวิทยุ เอ้ย ไม่ผิดนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ บนหน้าจอของรายการวิทยุค่ะ นอกจากจะเห็นภาพของผู้จัดแล้ว ก็ยังมีการรายงานข้อมูลจราจร สภาพอากาศ ทวิตเตอร์ ข่าว และอื่นๆ จนแยกไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นรายการวิทยุหรือเป็นรายการโทรทัศน์กันแน่ ค่ะถ้าหากว่ารายการวิทยุเปลี่ยนรูปแบบการออกอากาศเป็นดิจิตอลกันหมด ผู้จัดก็คงจะต้องแต่งตัวสวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะมาจัดรายการวิทยุค่ะ ส่งท้ายกันกับข่าวไอทีวันนี้นะคะ ในช่วงของพาเหรดไอทีแล้วก็ทิปเด็ดๆ ในช่วงของไอทีเด็ดจากทีมงาน mcot.net ค่ะ ส่วนดิฉัน Sresuda วินิจสุวรรณลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบดู YouTube ขอแนะนำครู Tube คัดคลิปเด็ดตรงหลักสูตรจากฝีปากครูสอนเก่งทั่วหล้า มาให้ครูและเด็กทั่วไทยได้เรียนรู้ ยกระดับการศึกษากับสโลแกน ครูไทยยุคไอที สร้างคลิปดีให้เด็กดู
สวัสดีค่ะ น้องแปม Preeyapam ทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ วันนี้มีอุทาหรณ์จากแฮกเกอร์ขั้นเทพชาวอเมริกา นาย Aaron Swartz ฉกเอกสารวิชาการมหาวิทยาลัยชื่อดัง แล้วปล่อยให้โหลดว่อน net โดน 13 ข้อหา โทษหนักปรับล้านเหรียญ เจอคุกอีก 35 ปี สุดท้ายก็ต้องคิดสั้น แขวนคอปลิดชีวิตตัวเองด้วยวัยเพียง 26 ปี
For me,
ส่วนด้านเครือ ข่ายแฮกเกอร์
it all started with a phone call.
โลกค่ะ Anonymous เจาะ เว็บ
It was September.
MIT ชี้ว่าแอรอนเนี่ยเขา ต่อสู้เพื่อส่วนรวม
The store kept selling porn, and the government kept getting it declared illegal, and then
ยังไงเรื่องนี้ ก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ น้องแปมก็ขอฝากแฮกเกอร์ไทยให้ดูไว้เป็นบทเรียนนะคะ